สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัว ทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ต้นทุเรียน นะครับหมอนทองนะครับ ที่ปลูกนี่ครับตอนนี้เลย ปลูกด้วยต้นทุเรียนบ้านครับ แล้วก็มาเสียบข้าง เป็นหมอนทองครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับอายุประมาณ3 ปีครับ นะครับอายุประมาณ3 ปีสูงประมาณ3 เมตรกว่าๆครับ นี่ครับแต่ข้อเสียของมันก็คือเนี่ยครับ ไม่ใช่ข้อเสียของมันนะครับข้อเสียของเขาก็คือก็มีข้อเสียก็คือเนี่ยครับ ข้างๆบ้านเป็นป่าไม้ใหญ่ครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตช้า นะครับกิ่งก็จะออกมาแซงด้านเดียวนะครับ วันก่อนนี้ผมก็ตัดแต่งไปเลยครับ แต่ได้ไม่หมดนะครับเพราะเป็นของคนข้างบ้าน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าต้นประมาณ3 ปีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแผลที่ผม เคยเสียบข้างเลยครับ นี่ครับ ต้นก็ประมาณต่อ PVC นิ้วหนึ่งครับ นี่ครับเพดานเบิ้ลนี่คือเป็นรอยของ กิ่งพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่ครับผมเสียบข้างเลยสามารถเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับนี่ครับ นี่กิ่งนี้ถ้าเรา นี่ครับกิ่งนี้ถ้าเราเนี่ยไม่จำเป็นเนี่ยเราเอาออกได้เลยครับแล้วก็มาเลี้ยงกิ่งเบิ้ลครับกิ่งยังมีขนาดเล็กนะครับนี่ครับครับเทียบกับนิ้วโป้งผมก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าต้นเขานี่ครับต้นนี้ลำต้นมีความแข็งแรงนะครับต้นแรงนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับช่วงที่ผ่านมานี่ครับแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะ ต้นแรงดูได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับของต้นทุเรียนบ้าน เมล็ดเป็น ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็เทียบกลางหมอนทองนะครับ มาดูอีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้ลำต้นนะครับ ลำต้นไม่ถึงนิ้วนะครับ แต่ว่ากิ่งที่เสียบกลางเป็นหมอนทองนี่ครับใหญ่กว่าเลยครับนี่ครับเพื่อนๆดูตามที่มือผมเลย นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดแต่งกิ่งพวกนี้ออกครับนี่ครับนี่กิ่งเทียม นะครับจะเอาไปกิ่งเบิ้ลไว้เลยครับจัดเบิ้ลไว้เลยนี่ครับหนึ่งเอาหนึ่งเอาออก เอากิ่งออกนี่ออกครับกิ่งนี้ก็เอาออกครับมันไม่สวยนะครับนี่กิ่งออก เอาออกเอาออกนะครับแล้วก็ไปเลี้ยงกิ่งนี้ครับกิ่งนี้ผมจับ แล้วก็เลี้ยงกิ่งเบิ้ลนะครับ พวกนี้ครับก็จะรวดเร็วนะครับ แต่ว่า ข้อเสียของเขาก็คืออยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้อื่นครับก็ ผมก็ตัดออกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ไม้ด้านนู้นไม่ใช่เป็นของผมนะครับ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นต้นที่ทนนะครับ ต้นโตไฟแรงนะครับ ถ้าเปื่อนๆนะครับ มีเมล็ดพันธุ์ ปลูกไว้ก่อนครับแล้วค่อยๆมาเสียบทีหลังนะครับ ต้นหมากครับต้นหมาก ต้นนี้ไม่จ่ายนะครับต้นนี้ไม่จ่ายแต่ต้นนี้มันครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูไอ้หนึ่งต้นครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับว่ารอบที่ผ่านมาตีแรงนี่ครับ น้ำในกู้นี้ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้รดน้ำนะครับ แต่เขาว่า ยังอยู่รอดนะครับ นี่ตอนนี้เราไม่รู้ลักษณะต้นครับนี่ครับ ต้นทุเรียนบ้านครับเพื่อนๆดูนี่ตอนนี้ใหญ่กว่าต่อ1 นิ้วแล้วครับ ก็ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับแต่ว่า เพื่อนๆดูว่าผมไม่ได้ก้าวมาเลยนะครับพอต่อวันต่อไรก็ขึ้นผมไม่ได้ อยู่กลางบ้านครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับนี่ครับ ลักษณะของที่รอยตาบนะครับนี่ครับ ลักษณะรอยตาบใหญ่กว่าเลยนะครับ เพื่อนๆดูว่าเขาใหญ่มีลักษณะใหญ่เร็วนะครับ อวบตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้เป็นต้นบานนะครับ ถ้าเรานะครับอยากให้ต้นทุเรียนบานนี้ใหญ่นะครับ เราใช้มีดคัตเตอร์ครับ กรีดแบบนี้ครับกรีดช่วงหน้าแล้งนะครับอย่ากรีดช่วงหน้าฝน ลำต้นก็จะขยายนะครับใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดแต่งกิ่งออกเลยครับนะครับกิ่งพวกนี้ครับพอกิ่งพวกนี้มันมาอยู่แก่รอยที่ว่ารอยตาบกิ่งนี่ครับรอยที่ว่าเราเทียบกลางนี่ครับเดี๋ยวจะทำให้เขาเพื่อที่ว่าทำให้เขาลำต้นที่รอยจีกนี่จีกได้นะครับผมจะเอา กิ่งตรงด้ามกิ่งนี้ออกนะครับแล้วก็ขึ้นมาไว้กิ่งเบิ้ลครับเพื่อนๆมาดู ครับ กิ่งเบิ้ลนี่ครับมีความสวยงามนะครับนี่ครับกิ่งเบิ้ลมีความสวยงามมีความใหญ่ครับเพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวจะตำแตน ตกแต่งกิ่งครับ ตกแต่งกิ่งอีกหนึ่งรอบครับ นี่ ก็เป็นต้นหมอนทองนะครับต้นหมอนปันหมอนนี่เป็นผมปลูกต้นกูครับ อยู่กันตึงๆกันเลยเพื่อนๆครับดูอยู่ข้างบ้านครับ แต่ว่า โดยสภาพที่ว่าเขาอยู่ที่ร่มครับอยู่ที่ร่มเพื่อนๆดูครับ ครับนี่ครับปัญหาหลักเลยด้านนู้นทิศตะวันตกแจ้งมาไม่ถึงเลยครับได้แต่พอช่วงเช้าครับช่วงเที่ยงเที่ยงนิดนึงครับ ยอดแตกดีเดินดีครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเป็น นาวก็ดินครับผมรักษานะครับไอ้นี่ครับแตกยอด ตอนนี้ถ้าว่าไม่ หนาวก็ดินอยู่ปักหนึ่งที่จริงใหญ่กว่าพวกนี้ครับพอปลูกก่อน นี่ครับที่จริงกันเนี้ยก็อยู่ประมาณเนี่ยตาตอนนี้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมมีเลยครับ มีเลยมีเลย ตอนนี้ก็เป็นปั้น ต้นปั้นที่ผมปลูกไว้เป็นต้นปั้นต้น150 บาทครับแต่ปลูกโกนนะครับก็อยู่ประมาณ4 ปี แต่ผมให้ดูทุเรียนผมปลูกไว้ตั้งไว้4 ปีเหลือ4 ปีเหลือเลยครับ ตอนนี้เป็นต้น ทุเรียนหมอนทองครับผมปลูกไว้ข้างบ้านเลยตอนนี้ ผมปลูกไว้อีกต้นหนึ่งนะครับผมปลูกไว้ ประมาณ3-4 ต้นนะครับที่ว่าเนี่ยพวกนี้คือเขาจะเป็น ที่กลางบ้านนี่จะเป็นตีหลุมครับเมื่อก่อนจะเป็นนานะครับ ก็เนี่ยครับพอเราไม่ได้ยกโคกนี่ครับ ทุเรียนเนี่ยครับมันจะใหญ่จ้าเนี่ยเพื่อนๆดูอ่ะ4 ปี สูงประมาณ1 2 3 3 เมตรเลือครับนี่ครับ ต้นก็ประมาณต่อ PVC นิ้วครึ่งครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ห้ามครับใส่ปุ๋ยรดน้ำต่อเป๊บเลยได้ปุ๋ย ดูแลอย่างดีครับ แต่ว่าด้วย ผมว่าน่าจะช่วงที่ผมปลูกใหม่ๆนี่คือความรู้ผมไม่มีหลักกฎผมมาไม่ใจตัดเขาก็จะนั่งอยู่พักหนึ่งครับไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ แล้วก็เปิ่นเปิ่นเอ็นดูตอนนู้นไหมครับนู้นครับต้นบนหลังคานู้นครับนู่นนู่นนู่นที่ผมจีกลางต้นโลโก้นู่นนู่นนู่น ตอนนู้นครับปลูกปลอมกันเลยซื้อมาปลอมกันเลยที่ต้นแต่ตอนนู้นนายลูกเร็วตอนนู้นรู้ประมาณ เป็น10 เมตรนะครับตอนนู้น ซึ่งตอนนี้นะครับ ปลูกลังตอนนี้ปลูกลังเปื่อนลังเกาอิดนึงแต่ว่าตอนนี้มา เป็นโรคหนาวคอดินอยู่ครับเมื่อนั้นก็ใบเล่นไปแล้วผมตัดสินใจเลยครับว่าจะทุ่มทิ้ง ก็เลยดู แนวตั้งจากเปื่อนๆนี่ครับก็ใช้วิธีรัดโคนตอนนี้ให้เลยครับเพื่อนๆดูแตกยอด นี่ครับที่ผมจีครับแตกยอด กิ่งกับผม เลือกตัดนะครับเพราะผมว่าจะเดินไปใต้ดูไกลๆแต่มันรกนะครับ มันรกเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก็นี่ครับรถขึ้นมาแล้วตอนนั้น ถึงก็มีหลายต้นเลยครับกลางบ้านครับผมปลูกไว้กลางบ้านเป็นด้านมีทิพย์ครับเนื้อที่นิดเดียวนี่ครับแต่ว่าด้วยที่ว่า มีความรักความชอบครับก็เลย ปลูกตั้งไว้ครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้บ้านนะครับบอกสักวันหนึงเขาจะเริ่มเติบโตเราก็ได้กินครับ นี่ก็ผมยกโกกครับตอนนี้ยกโกกผมปลูกต้นปั้นมาปลูก แต่ก็ยังเล็กอยู่เลยครับ ตอนนั้นครับนี่ตอนนั้นที่ผมชี้อยู่ครับ ตอนนั้นอายุปลูกประมาณไม่ถึง2 ปีเลย แต่ว่าก็ร่มบูรณ์ครับตอนนั้นเมื่อก่อนนี่ครับ มีอยู่หนึ่งต้นที่ผมปลูก แต่ก็ตายเลยตอนนั้นที่ตายเลยแต่ตอนนี้เลยครับ ต้นใหญ่มากเลยครับที่ตายพอเตี้ยได้ครับ นี่ครับนี่ต้นกูอยู่ครับตอนนี้ต้นกูนี่ครับช่วงนี้ครับเพลี้ยกำลังลงเลยนะครับลงกินใบอ่อนหมดครับ นี่ครับที่ผมจี้ให้ดูที่ว่าผมว่ามันเกือบจะตายเลยครับนี่มันโรดนะครับ ผมก็เลยปลูกต้นทุเรียนบ้านไว้นี่ครับตามต้นว่าจะทำรากเริ่มนะครับ ต้นนู้นะครับ ต้นยอดแดงๆนั่นก็ปลูกหลังครับแต่ตอนนั้นใหญ่เลยนะครับปีนี้น่าจะเป็นลูกนะครับนี่ก็หนึ่งต้นแต่ว่ากำลัง เจริญเติบโตเลยครับนี่ตอนนี้เราต้องดูแลให้ดีครับเดี๋ยว เพื่อ นะครับเดี๋ยวมันเป็นโรคหนาวกอดินแล้วครับนี่ครับนี่ก็ข้างบ้านครับนี่ เดี๋ยวช่วยช่วยมากครับ หนูเสียดายครับตอนนั้นปลูกติดแรงนะครับเหล็กนั้น ก็เลยตายต้นทุเรียนบ้านม่อนต้องตายเลยครับปลูกเม็ดทุเรียนบ้านเริ่มเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าครับนี่ครับตอนนี้ผมบอกว่ามันตายครับเนี่ยกิ่งผมวายจนว่ามันโรดเนี่ยเพื่อนๆดูครับ นี่ถ้าใครสงสัยว่าจะยาตัวน้อยราดนะครับใบเลื่อนหมดเลยครับตึงกิ่งเลยเลื่อนหมดหยดผมตัด ตอนนี้แตกนะครับปลอมเอาถ้าเลี้ยงกิ่งพวกนี้ไว้ก็ไม่ปลื้อครับเพราะก็มีใบนี่ครับเราก็เนี่ยเป็นรักลูกร่องลูกก็ไม่ปลื้อครับเพราะอายุก็ได้ต้นก็ได้ก็ทีนี้ครับ เอาไว้กินนี่ครับไม่ใช่ว่า ไว้ใกล้ได้ครับกลางบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นหน้าบ้านครับ ตอนนี้คือปลูกนานว่าเปือนเลยครับตอนนี้ไม่ต่ำจาก7 ถึง 8 ปีเลยครับแต่ว่าด้วยสภาพที่ว่าเขา เมื่อก่อนนี้มีต้นยางพาราหนึ่งต้นนะครับรอมเงาของเขา ตรงนู้นมีต้นเปล่าแต่ไม่เขาไม่ใหญ่นะครับเจริญเติบโตจ้า นะครับผมก็เลยโกนไม้ยางออกตอนนี้ไม่ใหญ่ผมปลูกนะครับแม่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่นะครับตรงนี้ดินแข็งมากด้วยครับ คราวนี้ตอนนี้ก็ทำการให้เขาแตกยอดให้เต็มที่แล้วก็แตกไหมครับ นี่ตอนนี้ต้นเรียนบ้านครับ เรียนบ้าน ทุเรียนบ้านครับตอนนี้ผมกล่าวว่าจะเทียบโยดนะครับเทียบกลาง เพื่อนๆดูลงด้วยกันเทียบครับ เทียบเดี๋ยวไม่ติดเทียบเดี๋ยวไม่ติดครับผมเลย ตัดสินใจครับ ปล่อยเขาแตกยอดไปเลยนะครับปล่อยเขาแตกยอดไปก่อนนะครับแล้วก็ทำไหมแต่ตอนกลางๆนี้เป็น หมอนทองครับ เพิ่งปลูกครับ ประมาณสัก 3 ปีเลย แต่เหมือนที่ผมบอกว่าคือเมื่อก่อนนี่มันมีต้นมะพร้าวนะครับ ต้นยาง ยางพารา แล้วก็ต้นหมากอยู่กับต้นโกโก้ ก็ทำให้เขาตรงนี้ร่มครับ ไม่มีแสงเลย นี่ครับ เพื่อนๆ ดูก็โล่งขึ้นไปบนอย่างเดียวนะครับ ข้อเสียของการปลูกในที่ร่มหรือใต้ร่มของเพื่อนก็คือสูงยาวอย่างเดียวครับ ต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่อวบนี่ครับ ตอนนี้ได้แสงมาแล้วครับ เดี๋ยวจะทำการตัดกิ่ง ข้างล่างนี้จากโรเพื่อนๆ ดูว่ากิ่งก็ไม่สวยนะครับ ต้นนู้นน้องใหม่ครับ น้องใหม่นะครับ เพิ่งปลูก แทงยอดดีครับ อยู่ใต้ต้นมังคุดนะครับ นี่ต้นนี้เพราะว่าเขาใหญ่ เราต้องตัดแต่งต้นมังคุด ต้องลงกองออกแล้วครับ เพื่อที่ให้แสงลงถึงเขานะครับ นี่ต้นนี้ผมทาบไว้เรียบร้อยครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ ทาบหมด ข้างล่างนู้นก็ส่งรากขึ้นมาครับ ทาบหมด นี่หนึ่งต้น ต้นนี้ปลูกไว้ปีนึงกันครับ แต่ไม่สวยนะครับ น่าจะตุ้มเลย แต่ก็ไม่ตุ้มก็แต่ว่าต้องทำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ต้นนู้น ต้นนี้ ต้นไหนนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพความโล่งของแสงของแดดนะครับ ต้นนู้นโล่งกว่า ใหญ่กว่านะครับ เพื่อนๆ ครับ ต้นนั้นได้กินแล้ว 20 กว่าลูก ปีที่แล้วนะครับ ตรงนั้นอยู่ที่โล่งนะครับ แดดส่องถึงนะครับ ตอนนี้มียางพาราหนึ่งต้น สองต้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องโค่นออกไปไม่กี่วันทีนะครับ เมื่อก่อนนี่มันร่มเนี่ย ปีนี้ผมก็เอายางพาราออกแล้วก็เนี่ยให้เขาแตกยอดแล้วก็ทำใบใหม่นะครับ แล้วก็กิ่งบางกิ่งสามารถแขวนลูกได้เลยครับรอบนี้ เดี๋ยวผมมาให้ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ต้นใหญ่อันที่เพื่อนๆ เห็นนะครับ นั่นต้นใหญ่อันนะครับ กับต้นนี้ปลูกพร้อมกันครับ <laughs> ปลูกพร้อมกันเลยนะ นี่ต้นนี้ปลูกพร้อมกัน เมื่อก่อนนี้ไม่สวยครับ ยอดไม่แตกเลย เพราะว่านี่ครับ นี่ยางพาราหนึ่งต้น สองต้น สามต้น ตรงนี้ต้นหมากกันร่มครับ พอถึงเวลาแดดลง ไม่สามารถจะปรุงอาหารได้ เพราะว่าร่มของยางพาราครับ เนี่ยครับ ผมก็เห็นมันทำท่าไม่สวย เลยปลูกไปเพิ่มอีกต้นนะครับ แต่ตอนนี้เพราะว่าแดดดีนะครับ เขาก็แตกยอด ยอดมานะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่สวยเลยครับ ใบไม่สวย ใบไม่เขียวนะครับ ผมใช้ขี้ไก่แกลบด้วยนะครับ ผ่านไป 1 เดือนนี่คือใบเขียว เขียว เขียวสวยงามมากครับ ใบขี้ไก่แกลบนี่ ขี้วัวผมไม่ใส่นะครับ แต่ว่า นี่ครับ นี่ครับ นี่ต้นนี้ก็กิ่งนี่สามารถที่ว่าแขวนลูกได้เลยนะครับ ปีนี้ทำใบให้สวยนะครับ แต่ช่วงนี้บ้านผมเพลี้ยจักจั่นมันลงอยู่ครับ ถึงเครื่องฉีดยาอยู่ที่ไร่นะครับเพื่อนๆ ที่ผมถ่ายเพื่อนๆ ดู ไม่ได้เอาลงมา ถึงมันกินเนียนหมด นี่ครับ ที่บ้านก็เลี้ยงวัวชนกัน นี่ ต้นนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆ ว่า ปลูกในที่โล่งนะครับ ดินซื้อมารถหนึ่งถมครับ นี่ครับ ก็ 5 ปีน่าว่าได้แล้วครับตอนนี้ ปลูกแรกตอนที่ฝรั่งเศสได้เป็นแชมป์บอลโลกครับ นี่ครับ นี่ สวยครับ ต้นนี้ตัดยอดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ถ้าไม่ตัดก็ผมว่านู่นครับ ต้นสูงเท่าต้นหมากได้ ปีแล้วเป็น 20 ลูกครับ ต้นนู้นน้องใหม่ครับ ผมปลูกแซมไป อายุประมาณสัก 2 ปีครึ่งผมว่านะครับ ก็สวยงามครับ ตรงนี้ที่จริงความแผนของผมก็คือตัดมะพร้าวออกนะครับ แล้วก็ปลูกเรียนยาวไปนู่นเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้มะพร้าวราคาดีนะครับ แม่ไม่ยอมให้โค่นนะครับ มะพร้าวครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาโม้ให้ฟังเล็กๆ น้อยๆ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ